อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ อันนี้ก็คืองานส่งประจำวันนะครับ เดี๋ยวมาดู 4 เครื่อง 4 ตายวันนี้กันนะครับปกติถ่าย 3 เครื่องแต่วันนี้โต๊ะมาเพิ่มก็เลยตั้ง 4 เครื่องได้นะครับ งานส่งวันนี้ก็ราวๆหลัก 20กว่าเครื่องนะครับ รวมพวกนี้ด้วยนะ พวกนี้ต่างจังหวัดทั้งหมดเลยไม่มีรับเองนะครับวันนี้ อ่ะโอเค เซตนี้ทั้งเซต เซตนี้ทั้งเซตนี่คือเป็นราคาเริ่มต้นที่ร้านเลยนะ 13,900 full set ยกชุดพร้อมเล่นเลย รวมจออะไรเรียบร้อยแล้ว สเปคตัวเครื่องครับ CPU AMD Ryzen 5 ครับ 4600G นะ เป็นตัว 6 core 12 thread นะครับ Turbo 4.2 GHz แล้วก็ On board Vega 7 นะครับ การ์ดจอ On board Vega 7 นะ ตัวนี้แล้วก็ RAM 16 GB ครับ DDR4 bus 3200 จาก X Power นั่นเองครับ M.2 NVMe Hikvision E 3000 Read Speed ที่ 3,000 Meg 256 GB เมมบอร์ดเป็น A520M ASRock HVS นั่นเองครับ แล้วก็ตัว power supply เป็นตัว 550 วัตต์จาก IT Sonar นะครับ เคสเป็นของ Spirit IT Sonar พัดลม RGB เขียวเหลืองแดงเอ้ยไม่ใช่สิ Red Green Blue นะครับ ตามนี้เลยนะนี่ตามนี้เปลี่ยนไฟเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะ พัดลมหน้า 3 ตัวอย่างนี้ ฝาข้างเป็นอะคริลิก แต่นี้เราเปิดให้ดูก่อน สเปคตัวจอนะครับ 24 นิ้ว MSI Curve 75 Hz 1920 x 1080 ที่ Full HD เป็นจอ Curve ด้วยนะ แล้วก็ของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาว จบตามนี้นะ เซตนี้มือหนึ่งทั้งหมดด้วยประกัน 3 ปีในงบ 13,900 บาทแค่นั้นเอง แล้วก็ส่งฟรีอีกต่างหากครับ โอ้โห โคตรคุ้มเลยตัวนี้ แล้วก็ผล test ทักหาแอดมินเพื่อดูผล test ได้เลยนะ PUBG Forza Horizon อะไรเงี้ย FIFA 23 เล่นได้ แล้วก็รวมไปถึง FiveM ก็พอได้ประมาณหนึ่ง แต่ถ้าให้ดีเพิ่มการ์ดจอดีกว่า ถ้ามีงบในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่ะต่อมาดูเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้จบไปที่ 23,480 บาท 23480 สเปคตัวเครื่องเครื่องนี้เป็น i5 ครับ 12400F 6 core 12 thread Turbo 4.4 GHz ครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรม 16 GB ครับ DDR4 bus 3200 จาก X Power นั่นเองครับ M.2 เป็น NVMe ครับ เป็นตัว 256 GB จาก Hikvision E 3000 Read Speed ที่ 3,000 Meg การ์ดจอครับ GTX 1660 Super ครับ เป็นตัว 6 GB GDDR6 นั่นเองครับ จาก ASUS Gaming ครับ เป็นตัว 2 พัดลมนั่นแหละ ตามนี้นะครับ ชุดน้ำ 2 ตอน 240 มม ใส่อยู่ด้านบนจากซึนามิครับ เมมบอร์ดตัวนี้เป็น H610M จาก Gigabyte นั่นเอง Power Supply Xigmatek 600 วัตต์ใส่อยู่กับเคส Adventure White นั่นเองจากซึนามิสีขาวตามนี้เลยนะ เครื่องนี้จบไปในงบ 23,480 เฉพาะเครื่องไม่รวมจอ มือหนึ่งทั้งหมดประกัน 3 ปีครับ เครื่องนี้นะ ถ้ารวมจอ Cooler Master บวกไปอีก 4,100 Hz 24 นิ้ว Full HD 1920 x 1080 ของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวตามนี้นะจ๊ะ แล้วก็มาดูเครื่องนี้ต่อมาครับ 20,000ไม่ใช่ดิเครื่องนี้ 18,000 18,590 นะผล test มีให้ดูเล่นได้ทุกเกมครับ เปลี่ยนไฟได้นะ ตามนี้เพราะมันคือเคส IT Sonas Bastion ครับ กดค้างไว้ 4 วิไฟดับอย่างนี้ฮะนี่ไฟดับแล้ว แต่พัดลมทุกตัวยังทำงานอยู่ กดอีกครั้งหนึ่งไฟมาไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีตามนี้นะครับ สเปคตัวเครื่องครับ i3 ครับ 10105F 4 Core 8 Thread Turbo 4.4 GHz ครับ แรมเป็น 16 GB ครับ DDR4 bus 3200 จาก X-Power ครับ M.2 NVMe ครับ เป็นตัว 256 GB จาก Hikvision E 3000 ครับ Read Speed ที่ 3,000 เมกการ์ดจอ ASUS Duo ครับ GeForce GTX 1650 4 GB G DDR6 เป็นตัว 2 พัดลม เมมบอร์ดตัวนี้เป็น H510M จาก MSI นั่นเองครับ Power Supply ครับ Xigmatek 600 วัตต์นะ มือหนึ่งทั้งหมดครับ ประกัน 3 ปี ผมพูดราคาผิด 18,000อ่ะมันเป็นราคารวมจอ 18,590 มันเป็นราคารวมจอตัวนี้ 24 นิ้ว Cooler Master 100 Hz Full HD 1920 x 1080 ของแถม เมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาว แต่ถ้าเฉพาะเครื่องไม่เอาจอ 14,590 เราได้มือหนึ่งทั้งหมดประกัน 3 ปี ตามนี้นะ ต่อมาดูเครื่องนี้ เครื่องนี้น่าจะแพงที่สุดแล้วสำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้ที่เอามาตั้งนะครับ จริงๆมีแพงกว่านี้แต่มันแพ็คไปแล้วนะครับประมาณ 50,000 กว่าบาท เครื่องนี้ 49,990 49990 ครับ เป็น i7 Gen 13 ครับ 13 700F นะครับ 16 core 24 thread นะครับ เทอร์โบ 5.2 GHz ครับ แรมหนักเครื่องนี้หนักแรมครับ แรมเป็น 64 จัก 64 จิกมา 64 จักอะไรล่ะนะฮะ 64 จิก DDR4 bus 3,200 จาก X-Power ครับ ก็คือใส่ 16 จิกคูณ 4 นั่นแหละ กลายเป็น 64 จิกนั่นเองครับ M.2 NVMe ครับ เป็นตัว 512 จิก read speed ที่ 3,500 เมกจาก Hisinmi ครับ แล้วก็ตัว เอ้า เครื่อง sleeve เครื่อง sleeve ไม่มีอะไรครับ เครื่อง sleeve แล้วก็ตัวการ์ดจอครับ เป็น GeForce RTX 4060 OC เป็นตัว Gigabyte Angel เป็นตัว 8 จิก 3 พัดลมตามนี้ ชุดน้ำ 2 ตอน 260 มม จากซึนามิครับ ใส่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับ สายน้ำร้อนน้ำเย็นปรับน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้เป็น ASRock Phantom Gaming ครับ ตัว PG Lightning นั่นเองครับ Z790M นั่นเองนะครับสำหรับเมมบอร์ดตัวนี้แล้วก็สายถักชุดสายถักน่าจะเป็นของ EZ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ EZ นี่เต็มระบบอย่างเงี้ยนะ นี่ตรง CPU นะครับ แล้วก็สายไฟเลี้ยง 24 pin ไฟเลี้ยงการ์ดจอ 8 pin นี่ ตามนี้เต็มระบบจริงๆครับ Power Supply 800 วัตต์ Zalman 80 พัทไว้ เคสตัวนี้เป็นของ Sama GZS นะครับ สามารถเปลี่ยนไฟปิดไฟได้นั่นเองนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตล็อกไว้ที่สีประมาณนี้ก็แล้วกันนะ โอเค ตามนี้มือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ประกัน 3 ปี 49,990 เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ก็ 14,000 14,590 เครื่องนี้ 23,480 แล้วก็ชุดนี้ รวมจอ 13,900 อ่ะตามนี้นะ วันนี้ก็ถ่ายให้ดูทั้งหมดแล้วของใครบ้างผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ยินดีให้บริการครับที่ร้าน BossPC ครับใครกำลังมองหาคอมพิวเตอร์นะครับเอาไปทำงานตัดต่อออกแบบเล่นเกม stream เกม render งานอะไรเงี้ยเราก็ยินดีให้บริการนะครับจัดสเปคได้ตามงบลูกค้าต้องการนะครับแล้วก็บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ 1-2 วันถึงหน้าบ้านติดขัดตรงไหน เกิดปัญหาตรงไหนเรายินดีรับผิดชอบแล้วก็ดูแลลูกค้าเต็มที่เพราะทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งทั้งหมดประกัน 3 ปี แล้วก็มีอะไรเราก็ยินดีดูแลลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ทักมาซื้อไปในแพลตฟอร์มไหนทักมาในแพลตฟอร์มนั้นเรามีแอดมินดูแลตลอดอยู่แล้วนะครับ2 โมงเช้าถึงตี 3ครับฝากด้วยครับที่ BossPC ครับ